ครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับห่างหายไปนานนะครับกับการทำคลิปเว็บพวก การลงทุนนะครับ วันนี้ก็จะกลับมากับการ เอ่อ กับเว็บพวกลงทุน ไฮ พี นะครับผม ซึ่งวันนี้จะมีอยู่ สาม เว็บด้วยกันนะครับ ที่ยังจ่ายอยู่นะครับ และ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ไปสมัครกันนะครับ เว็บพวกนี้นะครับลงทุนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อ่านะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเว็บเว็บนี้นะครับเว็บเว็บเอ่อ BitHonex นะครับผม BitHonex นะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับมีการลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ ไม่เหมือนเว็บอื่นๆนะครับ ก็ เป็นเว็บที่ลงทุน ได้สิบได้กำไร สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับผม ตลอดตลอดไปนะครับ แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าเว็บจะอยู่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงใครสนใจเว็บนี้ก็ฝากกันได้ฮะ อันนี้นะฮะ เป็น ลงทุนนะครับ ขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ make deposit ตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็ make deposit ครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปใส่ที่กระเป๋า wallet แล้วส่งเข้ามานะครับ เขาก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็จะ แอดเงินเข้า เอ่อ ไอ ดี ในเว็บของเรานะครับ เราก็จะสามารถทำกำไรได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับผม ก็เป็นเว็บที่ กำไรคืนไวฮะ เหมาะสำหรับทุกคนที่ คิดว่า เว็บไหนปิดไวก็ลองเว็บนี้ได้นะครับ ถ้าปิดไวก็ไม่เป็นไรฮะ ขอแค่อย่าเกิน ขอแค่อย่า สิบวันปิดนะครับ ผมว่าคงไม่ใช่หรอกฮะ สิบวันปิดนี่คงไม่มีนะฮะ หรือว่ามีผมอาจจะไม่เคยเจอนะฮะ <laughs> อ่านะครับ มาเว็บต่อไปเลยกันนะครับผม ใครที่สนใจเดี๋ยวครับ ทิ้งลิงก์นะครับผม อ่ะ เว็บต่อไปเว็บนี้นะครับ Easy Mining นะครับผม เป็นเว็บ ลงทุนแบบตะเกียเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะ ทำกำไรภายในกี่วันนะฮะ ถ้าหนึ่งวันก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ถ้า สาม วันนะครับ สาม วันเราจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้ว ห้า วันละฮะ ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อันนี้ อันนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ ยังจ่ายอยู่ หรือใครจะได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะ วัดดวงไปเลยครับ ว่าเว็บจะปิดหรือเปล่า นะฮะ เว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ ยังจ่ายอยู่ สามารถตรวจสอบได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ เว็บนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า ว่ามันยังจ่ายอยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เราก็ก๊อปลิงก์ลงไปฮะ นี่ฮะ มันยังจ่ายอยู่นะครับ วันนี้ ล่าสุดจ่ายวันนี้นะฮะ อ่า เว็บนี้ละกันนะครับ ว่ามันยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผม ลองให้ดูนะฮะ อ่า เว็บนี้ก็จ่ายนะครับ จ่ายเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เป็นการลงทุนแบบ วันต่อวันนะครับ เขาก็เลย วันนี้ยังยังไม่ถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายนะครับ ถ้าเรามาเช็คอีกทีมันก็จ่ายอยู่แล้วนะครับ เว็บนี้ แล้วเอ่อเว็บนี้นะครับก็ลงทุนที่ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราสามารถลงทุนได้ทั้ง Perfect Money Payeer แล้วก็ Bitcoin นะครับ อ่ะกด Deposit ไปฮะ ในเมื่อเราสมัครมาแล้วนะฮะ อันนี้สาธิตสำหรับคนที่สมัครมาแล้วนะก็ ก็เอ่อ account เอ่อ ก๊อป address ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปใส่ที่กระเป๋า Bitcoin เรา แล้วก็ส่งมานะครับผม เพื่อที่เราจะ ได้กำไรในจุดจุดนี้นะครับ เอ่อ อันนี้ กำส่วนมากเขาจะลงทุนกันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ หรือว่า สมมติ เออผมมีแนวทางดีๆนะครับมาแนะนำสมมติคุณลง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ คุณ เก็บทุนไว้นะครับ แล้วเอากำไรมาลงแล้วกัน เราเราก็จะได้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ ไม่ว่าเว็บปิดเราก็ไม่เสียอะไรเลยนะครับ สมมุติเราได้กำไรปุ๊บเราก็เก็บสักครึ่งหนึ่งไว้แล้วก็เอากำไรมาลง เราได้กำไรมาอีกเราก็เก็บครึ่งหนึ่งเอากำไรมาลงอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เป็นเว็บที่สามารถ ทำกำไรให้เราได้ดีทีเดียวเลยนะครับ อ่า เว็บต่อไปนะครับ เว็บ Bitcom Bitcomet นะครับผม เอ่อ Bitcomet นะครับผม ซึ่งเว็บนี้ก็มีความนิยมเป็นอย่างสูงในตอนนี้นะครับผม ก็การลงทุนนะครับ อันนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ใครที่สนใจก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ทั้งสามเว็บเลย นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บนี้ให้ด้วยนะครับ ไว้ไปตรวจสอบกันนะครับ ว่ามันยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ใน ในวันที่คุณดูคลิปนี้นะฮะ อ่า นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เราต้องลงทุนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าใครจะ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือคุณมี สิบ บิตคอยน์ คุณก็ลงทุนไปเลยฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเสี่ยงเลยทีเดียวนะครับผม อ่า เอาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ โอเค แล้วก็ make deposit ไปเลยครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ copy แล้วก็ไปลงที่ เอ่อ กระเป๋า Bitcoin ให้ส่งมา หรือว่าใครมีแอปพลิเคชันก็สแกน address ตรงนี้ไปมันก็จะ ให้ส่งไปนะครับผม ก็ง่ายครับ สะดวกช่วงนี้สะดวกมากฮะ แต่ละเว็บเนี่ย ได้ข่าวว่า ปิดกันเยอะมากนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยนะฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันได้กำไรเยอะดีก็ลงลงลงไปเลยนะครับผม อันนี้ผม แม้ว่าผมอันนี้ผมเป็นบัญชีของ ที่จริงผมมี ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี หลักอยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ไม่อยากที่จะเอามาเข้านะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมสร้างไว้เพื่อให้ทุกคนมาสมัครต่อนะครับ จะเป็น ไอ ดี แบบนี้ทั้งหมดนะครับ นะฮะ ก็ ใครสนใจนะครับ สามลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กำไรก็ตามนี้ครับ เว็บนี้นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากได้เยอะมากกว่านั้นก็ตามลำดับที่ การ ลงทุนของเรานะครับ แล้วแต่เลยนะฮะ ว่าอยากได้ไวหรือได้ช้า แต่เน้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดีกว่านะครับ แล้วกำไรมาลงดีกว่านะครับ อันนี้แนะนำนะครับ เอ่อ เว็บนี้ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันยังจ่ายอยู่นะครับ จ่ายมาตลอด นะครับ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเว็บนี้จ่าย ไหมนะครับ จะเข้าให้ดูเลยนะครับ อ่า นะครับผมก็นี่นะครับ มันยังจ่ายอยู่นะครับ จ่ายวันนี้นะครับ ล่าสุดจ่ายวันนี้ นะฮะ ก็ใครสนใจยังไงก็ เว็บนี้เปิดมาแล้ว สิบแปด วันเนาะ โอ้โห สิบแปด วันเลยนะ ใครสนใจก็ พิจารณาดูก่อนนะครับผม ยังไงผมก็มีอะไรข่าวอะไรมาแจ้ง เดี๋ยวจะ บอกแล้วกันนะครับผม ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ Channel ของผมได้นะครับ เพราะว่าเรามาทางเดียวกันแล้วนะครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ